ที่มาบอกเทคนิคการถอนมัน ที่ง่ายนะครับ ไม่นักแรงนะครับ ผมว่าถอนยังไงนะครับ ผม อันดับแรกเราต้องใช้อุปกรณ์ก่อนนะครับ เพื่อความนิ่มนวลและไม่แสบนะครับ เราต้องใช้อุปกรณ์นะครับผม ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ใช้อุปกรณ์นี่แสบนะครับผม นี่นะครับ เราสังเกตดูเลยนะครับ เงามันเนี่ยจะเฉียงไปทางนู่นนะครับ ถ้าเงามันเฉียงไปทางนู่น ให้เราดึงมาทางนี้นะครับผม นี่ครับ ไม่นักแรงนะครับผม เราก็วางนะครับผม ไม้เงาหนึ่งครับ เงานี่มันเฉียงไปทางนู่นนะครับถ้าเฉียงไปทางนู่นให้เราดึงมาทางนี้นะครับผม เราดึงไปนะครับ ดินมันเยอะนะครับ เราก็สลัดนะครับผม อืมมึงสลัดดินมึงก็เบิ้งกูแน่บักกุย อืมเต็มเบ้าตากูเลยอืม อืม โอ้ตัวที่เพื่อนไม่เห็น ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ อืม อืม จบไม่ง่ายแค่นี้ดอกอืมแค่นี้กูต้องชำระ มึงหูจะกูบักคิดน้อยเกินไปแล้วมึง อืมโอ้ย เว้นต่ำหัวตากูอีก เดี๋ยวกันครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปของผมจนจบครับผม